รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรนิว สามสิบสอง กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้วนะครับ เจอกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ เป็นเช้าที่สดใสที่เราจะมามีความสุขร่วมกันผ่านทางหน้าจอทีวีนะครับ กับรายการที่โอ้โห เรื่องราวของภาคการเกษตรเนี่ยครบถ้วนมากๆเลยละครับ โดยเฉพาะในช่วงแรกกับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์ วันนี้มีละครสั้นเป็นภารกิจของกรมชลประทานมาฝากด้วย บอกเลยว่าตอนนี้สนุกมากๆ อันแน่อันแน่ จะสนุกแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ
เข้ามาเร็วครับพี่ฟองพี่โอม
อ้าวคุณเจ้าหน้าที่ปะโถแล้วทำไมเปียกเป็นลูกหมาตกน้ำกันอย่างนี้ล่ะ
พี่ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โหป้า พูดแบบเนี้ยว่าผมเป็นหมา
พี่โอม ป้าเขากำลังว่าพวกเราอยู่ครับ
ช่วงเนี้ยฝนตกบ่อยนะคะ เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แดดสลับกันแบบเนี้ยพวกเราไม่ทันเตรียมร่มเลยค่ะ ก็เลยเปียกกันอย่างเงี้ยแหละค่ะคุณป้า
อืม เออแล้วปีนี้นะไม่ได้ตกหนักแค่บ้านเรานะเนี่ยตกหนักอย่างเงี้ยทั่วประเทศเลยป้าละกลัวกลัวว่าน้ำจะท่วมนี่แล้วยังไงเนี่ยมันจะท่วมไหมเนี่ยแบบเนี้ย
คุณป้าไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าทางกรมชลประทานของเราเนี่ยเตรียมรับมือทุกสถานการณ์ครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงที่ฝนตกหนักมากๆเนี่ยหรือว่าเข้าสู่ฤดูฝนกรมชลประทานของเราเนี่ยก็จะคอยประชุมเพื่อเตรียมแผนรับมือฤดูฝนค่ะแล้วก็จะมีการติดตามวิเคราะห์แนวโน้มของสถานการณ์น้ำแล้วก็จะมีการส่งไปยังสำนักงานชลประทานที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดเอาง่ายๆก็คือส่งไปยังสำนักงานชลประทานทั่วประเทศค่ะเพื่อเป็นการติดตามแล้วก็วิเคราะห์ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยสถานการณ์น้ำเป็นยังไงไปดูทั้งส่วนที่เป็นอ่างเก็บน้ำแหล่งน้ำรวมไปถึงแม่น้ำสายหลักต่างๆเพื่อที่จะมีการเตรียมแผนการรับมือนั่นแหละค่ะคุณป้า
และที่สำคัญนะครับผมกรมชลประทานยังเน้นย้ำให้โครงการชลประทานทั่วประเทศเนี่ยติดตามและเฝ้าระวังสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาวางแผนและบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ควบคู่ไปกับการกักเก็บน้ำและปฏิบัติตามมาตรการ ในฤดูฝนของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติอีกด้วยครับ
อ้าวแล้วไอ้มาตรการเนี้ยมันเป็นอะไรยังไงอ่ะเล่าให้ป้าฟังหน่อยดิ
ก็มาตรการฤดูฝนเนี่ยนะคะ เป็นมาตรการที่เราเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ อย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีถึง สิบ มาตรการด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง นะคะ เราจะมีการคาดการณ์ชี้เป้ารวมถึงแจ้งเตือนไปยังพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดน้ำท่วม รวมถึงพื้นที่ที่เสี่ยงฝนทิ้งช่วงด้วยนะคะ สอง ก็คือเราจะมีการทบทวนปรับปรุงเกณฑ์การบริหารจัดการน้ำในแหล่งน้ำค่ะ รวมไปถึงอาคารบังคับควบคุมน้ำอย่างมีบูรณาการทั้งในระบบลุ่มน้ำแล้วก็ระบบกลุ่มลุ่มน้ำด้วย สาม นะคะ เราก็จะมีการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆค่ะ ในการที่จะคอยเกี่ยวกับเรื่องของระบายน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารชลศาสตร์ ระบบระบายน้ำ ชลมาตร โทรมาตรต่างๆ รวมไปถึงบุคลากรที่จะเป็นประจำพื้นที่เสี่ยงของศูนย์อพยพ ทั้งหมดเนี่ยก็ให้เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำทุกรูปแบบค่ะ ส่วนข้อที่สี่เนี่ยนะคะ เราก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็คอยติดตามพวกคันกั้นน้ำ ทำนบ แล้วก็พนังกั้นน้ำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลาค่ะ
พี่ฟองครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ ห้า เพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำอย่างเป็นระบบครับ หก ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ ตั้งศูนย์หน้าก่อนเกิดเหตุ เพื่อฟื้นฟูสภาพให้กลับมาสู่สภาพปกติครับ เจ็ด นะครับ เร่งพัฒนาและกักเก็บน้ำในแหล่งน้ำทุกประเภท ช่วงปลายฤดูฝนครับ แปด สร้างความเข้มแข็งของเครือข่าย ภาคประชาชนในการให้ข้อมูลสถานการณ์น้ำครับ เก้า สร้างการรับรู้ศูนย์บริการสถานการณ์น้ำและประชาสัมพันธ์ และข้อ สิบ นะครับผมติดตามและประเมินผล ปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำครับ
เอ๊ะไอ้มาตรการเนี้ยมันจะมั่นใจได้ยังไงว่าน้ำจะไม่ท่วมเนี่ยเขาเอาไว้ลงสื่อโซเชียลแจ้งข่าวเฉยๆหรือเปล่า
คุณป้าคะ พวกเราเนี่ยมีการลงพื้นที่ติดตามแล้วก็ประเมินผลรวมถึงมีการลงพื้นที่ไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำตามพื้นที่ต่างๆอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการสูบน้ำไปยังพื้นที่ต่างๆให้กับเกษตรกร โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรค่ะ
อ๋อ อ๋อฝนหยุดตกแล้ว
เอ่อ งั้นถ้าคุณป้ากังวลเรื่องน้ำท่วมเนี่ย ไปประตูระบายน้ำกับพวกเราไหมคะ
อ้าวไปทำไมอะ
พวกเรากำลังจะไปสำรวจประตูระบายน้ำในพื้นที่เพื่อพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฤดูฝนครับ
คุณป้าจะได้ไปเห็นการบริหารจัดการการระบายน้ำและเครื่องสูบน้ำด้วย
อ้าวไปก็ได้เออก็ว่างอยู่ไปก็ไปอ่ะ อ่ะ
หยุดก่อน
ฮะ
ก่อนจะไปขอสั่งกาแฟเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับการทำงานลงพื้นที่ก่อนได้ไหม
ไป สั่งก็สั่งไปเถอะ ไปละ
พี่สาวครับสั่งกาแฟหน่อยครับ
จ๋ากาแฟอะไรดีจ๊ะ
ผมอยากได้กาแฟที่กินแล้วไปเพิ่มพลังงานก่อนที่ผมจะออกไปทำงาน
งั้นเดี๋ยวพี่จัดกาแฟแบบพิเศษให้เลยแล้วกัน จะได้เพิ่มพลังงานให้น้องไปทำงานได้
ว่าแต่กาแฟพิเศษพิเศษของพี่เนี่ยใส่ลงไปบ้างครับ
ก็จะใส่กาแฟ ใส่นม แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปไงจ๊ะ
มันก็กาแฟปกติไม่ใช่เหรอครับ
มีอีกอย่างหนึ่งที่พี่จะใส่ให้เธอ ใส่ถ่านไฟฉายให้ไงจ๊ะ เธอจะได้มีพลังงาน
อ่อนแรง ยกเลิกทันไหมเนี่ย ก็เอาก็ได้ครับ ครับ
นี่นี่ไม่ขำหน่อยเหรอ นิดนึง
เอาต้องขำเออขำก็ได้
เป็นมุกจ้า อีกอย่างหนึ่งพี่จะใส่ใจแม่ค้าลงไปให้ด้วยแล้วกัน
จัดมาเลยครับ ผมจะได้มีพลังงานออกไปทำงานเพื่อประชาชน จัดมาเลยครับพี่ห้าแก้ว
หกแก้วไม่ได้เหรอ
ได้
เพื่อแม่ค้าด้วยแก้แก้วหนึ่ง
จัดไปครับ
ฮะ
นี่ค่ะ
เครื่องมือทั้งหมดนะครับ
นี่คือเครื่องสูบน้ำค่ะ ใช่ และนี่คือท่อระบายน้ำ
ทางเราได้สนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือและเจ้าที่เข้าไปกำจัดวัชพืช และสิ่งที่ขวางทางน้ำนะครับ ในพื้นที่ลุ่มน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาคุณภาพน้ำและเพิ่มประสิทธิภาพในการจ่ายน้ำและระบายน้ำตลอดจนถึงเรายังตรวจสอบความมั่นคงของอาคารชลประทานด้วย เพื่อให้ได้มีประสิทธิภาพในการใช้งานครับ และก็เรายังลดผลกระทบที่ประชาชนจะได้รับด้วย ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
และยังไม่พอนะครับ ยังมีการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการเครื่องจักรกลสูบน้ำครับผมคอยติดตั้งครับผมแล้วก็คอยเร่งระบายน้ำในพื้นที่ครับผม พร้อมเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่กรมชลประทาน หรือว่าโทรด่วนได้ที่กรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ ได้เลยครับ
ดีดีดีแบบนี้อ่ะมีประโยชน์นะ แล้วมันก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรได้จริงๆด้วย
ครับผม
ใช่แล้วค่ะคุณป้าพวกเครื่องจักรพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะเราก็จะใช้ในการระบายน้ำในสถานการณ์ต่างๆยกตัวอย่างเช่นกรณีน้ำท่วมที่คุณป้ากังวลนะคะหรือจะเป็นอย่างช่วงฤดูฝนที่มีน้ำเนี่ยปริมาณมากอาจจะมีการไหลไปอย่างพื้นที่ต่างๆเราก็จะใช้เครื่องสูบน้ำพวกนี้ในการเร่งระบายน้ำค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีไปกระทบบ้านเรือนที่แม่น้ำลำคลองเนี่ยมันเอ่อล้นตลิ่งขึ้นมาเราก็จะนำเครื่องสูบน้ำพวกนี้แหละค่ะไปเร่งระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วใช้เวลาน้อยหรืออย่างบางกรณีที่เร่งด่วนเนี่ยนะคะเครื่องสูบน้ำพวกนี้ก็สามารถสูบน้ำจากพื้นที่ต่ำขึ้นสู่พื้นที่สูงได้เลยค่ะ
และเครื่องสูบน้ำนะครับผมยังสามารถสูบน้ำได้หลายรูปแบบและปลอดภัยมากเลยนะครับผม
อืม
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะท่อระบายน้ำค่ะ
ว้ายว้าย
อะไรคะ
ป้าลืมไปว่าป้ามีนัดเดท
ฮะ
เดท ไม่ใช่หมายถึงว่านัดกับไอเดทผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านป้าจะไปคุยธุระกับมันเรื่องพัฒนาวัดวันพรุ่งนี้อะจ้า
อ๋อ
แก่ขนาดนี้นึกว่ามีนัดเดท
ฮะ เอ็งว่าอะไรนะ ฮะ
<laughs> ไม่มีอะไรครับป้า
อ๋อเออนั่นป้าไปก่อนนะเออไปแล้วไปแล้วขอบใจจ้าขอบใจนะขอบใจนะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ป้านี่เขางานเยอะจริงๆเลยนะครับพี่ฟองกลับกันก่อนดีกว่าไหมผมหิวแล้วอะผมอยากไปหาอะไรกินนะครับ
อืม
ไปพี่โอมเฮ้ยพี่โอม เอาอีกแล้วนะเนี่ยพี่ฟองดูสิพี่โอมนี่ช่วยไม่ได้เลยจริงๆไปที่ไหนก็ไปติดหญิงคนอื่นเขา งั้นก็เรากลับกันสองคนกันดีกว่าครับพี่ฟอง เฮ้ย พี่ฟอง แล้วพี่ฟองหายไปไหนเนี่ย โอ้โห แล้วผมจะกลับยังไงเนี่ย ไปกันหมด ฮัลโหลครับแม่ฝึกงานที่นี่เหรอครับสบายครับผมพี่ๆเขาไม่เคยปล่อยให้ผมลำบากหรอกครับดูแลดีไม่ต้องเป็นห่วงครับ ขอบคุณครับ กลับไงล่ะทีนี้
โอ้โห ของแท้เขาของแท้จริง ๆ เลยนะฮะ เห็นไหมครับ ดูแล้วก็ได้ทั้งความเพลิดเพลินแล้วก็ได้สาระแล้วก็ความรู้ไปด้วยนะครับ นี่ต้องขอขอบคุณเลยนะครับสำหรับกรมชลประทานของเรานะครับ ที่มีเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้มาฝากกันนะครับ และในช่วงหน้าคุณผู้ชมครับ ยังมีอีกหนึ่งตอนมาฝากด้วยนะครับ จะสนุกและเข้มข้นแค่ไหน เดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะครับ